นี่ก็ไปดู ปัญหาของรองเท้าส่วนมากขอบตรงนี้จะแตกเรื่องบางต้องเย็บ เย็บแล้วเก็บรายละเอียดใช่ไหมตอนนี้ก็คือช่วยได้เยอะแล้ว ทีนี้เมื่อกรอบขอบมันแตก ขอบมันแตกก็เหมือนพวกเนี้ย คู่นี้ก็เริ่มทำแล้วเนี่ยมันจะหมดสภาพแตกแตกหมดหมดแล้วคือถ้าเรา ไม่ช่วยในการประสานหรือเอาน้ำยากับครีม กับตัวเคลือบมาประสานมันจะไม่อยู่ แล้วทีเนี้ย มันจะมีรอยเป็นรอยของคราบของพวกนี้หน่อยๆก็ต้องทำใจกันบ้างเพราะว่ามันจะช่วยทำให้รองเท้าแน่นเพราะบางช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ขอบแตก ขอบแตกแต่บางคนนะไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจก็นู่นนี่นั่นอ่า ก็มีมีลูกค้าแล้วแต่นานาจิตตังนะบางก็บอกแล้วบางช่วยได้ในประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็พวกพวกเคลือบพวกนี้มันจะช่วย ช่วยประสานช่วยยึดไงช่วยยึดบางตัวก็บางทีสีมันก็จาก ซีดเราก็ช่วย เพิ่มลงไป คือเราแก้ปัญหาให้ได้โดยที่ว่าแก้ปัญหาขอบไม่แตก เห็นไหมนี่เราก็ช่วยนี่อย่างน้องคนนี้น่ารักน้องคนนี้นิสัยดีก็บอกเออแล้วแต่พี่บัง พี่บังโอเคมา เนี่ยอย่างอย่างลูกค้าน่ารักก็น่าใช้บริการกันไปนานๆนะ ใช้บริการไปนานๆเห็นไหมเราก็ช่วยได้อย่างนี้ขอบไม่แตกแล้วไม่มีปัญหาเลยเรื่องขอบแตกนะ แต่มันก็จะมีรอยสีรอยอะไรก็ธรรมดาแหละเก็บเก็บเดี๋ยวก็พอเราใส่สักพักเดี๋ยวมันก็เข้ามันก็เฟซเข้าหาด้วยกัน สักพักหนึ่ง ใส่อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวโดนนู่นโดนนี่โดนลงโดนแดดพวกนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเข้าให้อยู่ในสภาพเดิม ซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจครับว่า มาคัสตอมแล้วแบบตรงนี้นั่น เพราะไอ้น้ำยาตัวที่เราช่วยเคลือบแล้วมันจะช่วยประสานตัวนี้ให้แน่น ให้มันแน่นนะบางก็ช่วยได้แต่ประมาณนี้นะก็โอเคอ่ะเดี๋ยวมันก็ปรับสภาพกันไป ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้มาสปาอ่ะ มาเย็บเย็บเย็บแล้วก็สปาครีมตัวนี้ อย่างน้อยเราต้องขัดก่อน ขัดก็คือครีมตัวนี้ นะเดี๋ยวรองเท้าบางทยอยทยอยทำไล่ๆให้กันนะครับเพราะว่า ทำกันเราก็ทำแก้ปัญหาดีที่สุด แต่บางคนก็พอใจ บางคนก็ไม่พอใจนานาจิตตังว่ากันไปบางก็ทำเต็มที่ดีสุดพยายามคิดแต่ว่าให้มันคุ้มค่ามีประโยชน์มากกว่า นะอันนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งเนี่ย ช่วยได้ประมาณหนึ่งจากที่รองเท้าคอนเวิร์สที่เห็นเห็นมานะ คู่ขาวนี่ก็เละเหมือนกันบางก็พยายามช่วยเนี่ยก็จะเก็บสีเก็บอะไรมันอีก คือเราเก็บตัวนี้เราต้องช่วยช่วยเก็บสีเก็บอะไรให้มันขึ้นมานักนิดนึง แล้วก็สีพวกนี้มันมันก็หลุดใส่ไปสักพักไอ้ตัวที่ว่าเป็น เป็นรอยๆเนี่ยมันก็จะมันจะปรับเข้ากัน เข้าสมดุลกันเองไง แต่เราทำไงได้แม่รองเท้าเราขอบแตกแก้ปัญหาขอบขอบตรงนี้แก้ปัญหายากนะ ผมว่าในเมืองไทยมีไม่กี่คนอ่ะที่จะแก้ปัญหามันได้จริงๆแต่ถ้าทำแบบว่าเอากาวมาแปะๆเดี๋ยวมันก็หลุดแต่ของบางนี่บางว่าโอเคอยู่ ถ้ามันแห้งดีนะมันก็โอเคอยู่ นะคลิปนี้ก็รวมๆกันหลายๆหลายๆหลายๆเคส อย่างเคสตัวเนี้ยบางก็ทำไปแต่ว่ามันแห้งไม่ดี ถ้ามันแห้งไม่ดีนี่ก็มีส่วนมีส่วนเหมือนกันเนี่ยมีส่วน พอมันแห้งไม่ดีมันก็จะหลุดจะหลุดอย่างเงี้ยเนี่ยเคสนี้บางก็ทำไปนะแต่ว่าบางทีเรา เรารีบไปเนี่ยเราก็เลยต้องกลับมาทำใหม่ ซึ่งบางก็ไม่ได้คิดตังค์กับลูกค้า ไม่ไม่ไม่เคยคิดงานที่บางทำเลยถ้ามันไม่นั่นก็ส่งกลับมาได้หมดเลยบางจะรับผิดชอบดูแลให้ อาจจะแบบหยวนๆกันนะแต่ว่าไม่ อ่า ตัวเนี้ยวันนั้นรู้เลยแห้งไม่ดีพอแล้วรูปมันใหญ่ สีแห้งไม่ดีพอ ก็มีส่วน เนี่ย นะก็รวมๆคลิปก็นานาจิตตังแต่ละคนนะ ต่อไปก็ บางจะเลือกลูกค้าเอาเฉพาะลูกค้าที่เข้าใจและลูกค้าคุยกันรู้เรื่องและลูกค้าที่แบบว่าเข้าใจงานอย่างพวกอ่าอย่างวัยรุ่นวัยรุ่นนี่ก็โอเคก็จะเข้าใจงานสไตล์เขาเงี้ยอันนี้ก็โอเค เนี่ย เราก็ช่วย มันก็ช่วยให้ได้ ตัวนี้โทนมันจริงมันจะเป็นสีเขียว แต่ตอนนี้เดี๋ยวสักพักแล้วมันปรับปรับปรับให้ได้กัน พื้นมันตุ้มพื้นตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเขียวออกเขียวเขียวอ่อนๆหน่อยแหละเนี่ยเราไปเช็ดแล้ว นะขอบคุณทุกๆคนที่ ติดตามนะ ธรรมดา บนโลกใบนี้คนมีหลากหลายคนที่ อ่าเหรียญมันมีสองด้านเลย คนที่มีอีก อีก ประเภทหนึ่งก็มีคนที่อีกประเภทเราก็มีแล้วแต่ แล้วแต่ นานาจิตตังนะ เรารับฟังเสมอเราช่วยแก้ปัญหาให้คน เราก็จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุด เนี่ยอย่างพวกนี้ไหมขาดลึ่งลุ่ยมันเนี่ยเราก็ต้องเก็บต้องแก้มันอีก เนี่ยพวกนี้เห็นไหม เราก็ต้องมาไล่อะไรใหม่ คือบางก็จะช่วยเต็มเต็มเต็มที่อ่ะความสามารถของบางแหละ นะ โอเคนะครับ